อ่ะครับพี่น้องครับคลิปนี้ครับพี่จ่าปทุมราชครับพาพี่พาน้อง มาเบิ่งงัวแม่ลูกนาเลี้ยงหนึ่งโคมครับเป็นงัวของน้องนิดนะครับ อ่ะเบิ่งรายละเอียดงัวเลยครับ เป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับแม่สูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบครับท้องสามเดือนกว่ากับเจ้าฮิต ลูกสาวนะครับวัยหกเดือนเป็นลูกสาวของเจ้าอาปาเช่ครับ แม่ท้องสามเดือนกว่าประกันท้อง ซื้อสองได้สามนะครับโคมนี่นะครับน้องนิดเพิ่นเปิดในราคาครับ สี่หมื่น กับอีกห้าพันครับ ราคา สามารถต่อรองราคาได้ครับพี่น้อง นะครับส่งฟรีพร้อมสองร้อยกิโลไปเลยนะครับ ค่อนข้างจะอ้วนนะครับอ้วนทั้งแม่ อ้วนทั้งลูกครับ ซื้อไปได้สองใบครับใบสมแม่เพิ่นกับใบเกิดลูกสาวเพิ่นครับ นี่พี่น้อง อ้วนเป็นอ้วนตันเป็นตันครับ ลูกเพิ่นนี่นอกตั้งโจโกเลยพี่น้องเอ๋ย นะครับแม่ก็อ้วนนะครับแม่สูงร้อยสี่สิบห้าครับ อ่าลูกที่สองยืนนะครับลูกสองยืนประกันทองให้ นะครับแม่สูงร้อยสี่สิบห้า นะครับสี่หมื่นห้าพันต่อรองได้ครับพี่น้อง พี่น้องมึงลูกสาวเพิ่น หกเดือนลูกสาวของเจ้าอาปาเช่ครับ หนังย่นนะครับหนานะครับหวานจับดีจับอยู่หมองนางครับครับพี่น้องครับ แม่เพิ่นนะครับสูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบครับ เคยไปลูกละสองโตนะครับตัวที่สามในท้องล่ำโตยาว หนังหนานะครับนิสัยเชื่อง นะครับท้องสามเดือนกว่ากับเจ้า อาฮิตนะครับ ตัวท้องแล้วโดยตาเศร้าครับ มีใบใบสมเพิ่นนะครับวันที่ผสมกับสี่ตุลาหกเจ็ดกำหนดคลอดสิบเก้ากรกฎาคมหกแปดครับ ใบหลอดครบนะครับตัวท้องเรียบร้อย ให้ลูกดีได้อพี่น้องงัวแบบนี้ครับเลี้ยงง่ายเล็บดีก็เท่าดีครับ นมกะงามนะครับ เบิ่งหน้าตาเพิ่น จมูกนะครับสีดำครับบ่ฉีกครับคลิปหูดำครับใบหูบ่ฉีกครับ ปลายเขาแต่งให้น้อยนึงครับ งัวค่อนข้างจะเชื่องเด้อพี่น้อง เชื่องแห้งนะครับตัวใหญ่ลำตัวมันยาวดีหนังหนาดีพี่จ่าเป็นคนผากให้นะครับคลิปนี้ลดราคาพิเศษสี่สิบห้าครับพี่น้อง นี่ครับฟังนี่ ต่อรองกันได้นะครับพี่น้องโทรมาต่อรถให้ราคาเท่าไรโทรมาหาน้องนิดได้ นะครับไกลๆบางทรงได้เบิดนะครับ นี่ครับลูกสาวเพิ่น อ้วนพี่น้องอ้วนมากินหญ้ามาเล่มหญ้าไว้ หนอกกันนะพี่น้องกับมึงหนอกปะติละ ลูกสาวเจ้าอาปาเช่ครับ นะครับนี่เบื้องด้านท้ายนะครับ อ้วนนะครับแม่ค่อนข้างจะอ้วน น้ำนมดีครับนมสีเต่าครับมี ติงซ้ำขีแมงวันนะครับด้านหลังติงหนึ่งครับส่วนแม่เพิ่นนะครับหางเลิกดีเครื่องดำนะครับ นี่เครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูกครับเพิ่นสิไปหา งัวแม่สาวน้อยอีกโคมหนึ่งครับนี่ลูกสาวเพิ่นแดงๆลูกสาวอาปาเช่ครับ เอาซื้อสองได้สามนะครับ มาถึกใจ กะโทรมาพูดคุยราคากันกับน้องนิดครับบ้านหน้าแต่ นะครับตำบลหน้าแต่อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญครับ ให้ราคาตัวใดก็ให้มาได้พี่น้องนะครับต่อรองราคากันได้ ห้องสี่สิบห้า นะครับเนื้อหนังดีทั้งแม่ทั้งลูกครับ อ้วนทั้งแม่ทั้งลูกนะครับซื้อไปก็บ่ต้องเพี้ยนยากเลยครับ งัวสมบูรณ์แล้วก็สดดี นะครับลูกเพิ่น นะครับใจลูกถือว่าโอเคครับพี่น้องน้ำนมเพิ่นดีนะครับลูกเพิ่นนี่ตันเลย ว่ามันห่วยว่ามันฮิปโปพี่น้องไอ้อ้วน ตันนะครับหมูเด้ง เอานะครับส่งฟรีสองร้อยกิโลนะครับมากถึกใจโทรมาเลย นะครับเบอร์โทรกะศูนย์ หก สาม แปด เก้า ศูนย์ยังไรจำอะไรได้ไปจ้าใส่ให้ นะครับ นี่ โคมแม่ลูกนะครับ อ่าเบอร์ไลน์กับเบอร์โทรเลยครับ ลูกสาวเพิ่นนะครับส่วนค่าโทรค่าท้อนนะครับ ประกันให้ สิบห้ามือทุกตัวครับ ทองกับประกันให้ครับ สามารถที่จะขอเบิ่งคลิปตรวจทองกับน้องนิดได้นะครับ ตรวจทองแล้ว อ่าซื้อไปได้สองใบนะครับ แต่ภาคพิษภาคถือต้องกราบขออภัยนะครับ นี่ลูกเพิ่น อ้วนนะครับโคนหางเปเครื่องดำพ่วงหางดำนะครับ แม่เพิ่นก็เครื่องดำเหมือนกันนะครับหางเล็กดีพ่วงหางดกดี อ้วนนะครับเน้นย้ำว่าอ้วนทั้งแม่อ้วนทั้งลูกโคนนี่ ครับหน้าเรียง สี่หมื่นห้าพัน ครับราคาห้อง ซื้อสองได้สาม นะครับคลิปนี้ครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ อ่าพี่จ่าขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ